สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ จ้ามีเคอรี่มาส่งของแล้วนี่จ้ายายติ๋วก็จะมารีวิวของนะคะจ้าว่าผู้ใดฝากหยังมาให้เนาะค่ะเนาะจ้ามาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อเปิดพร้อมกันเลยจ้า อ่า เปิดพร้อมกันเลย จ้าโอ้มีใบตองนี่มันของน้องแพรว่าบ่เนาะ โทษนะคะ นี่ แอนแอนแอนมีใบตองห่อพร้อม อ๋อพี่น้องจ้า อะไรเนาะห่อกระป๊อดกระแปด โอ้ยบักชมพู่จ้า ชมพู่สวยๆของน้องแพรวายังสดอยู่เลยนะคะ อืม ยายติ๋วก็จะเก็บ ไข่ทีละหน่วยเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่จ้า ชมพู่สวยๆนะคะ น้องก็ส่งชมพู่มาให้กินค่ะ ขอบใจเด้อค่ะเด้อลูกแพรว่าเอ้ย นี่นะโอ้ยพี่น้องจ้า เป่งๆเลย ห่อมาดีขนาด จ้า <laughs> สดๆอยู่จ้าสดๆอยู่ ไม่เน่าไม่เสียนะคะตั้งแต่แกะมายังไม่เจอลูกเน่านะคะจ้า นี่จ้า อ่า ยังไม่เจอลูกเน่าค่ะ นี่จ้ะแดงๆอยู่จ้ะ อืม ก็จะเป็นแผลนิดนึงตัวนี้เดี๋ยวแม่ติ๋วปาดออกเอาเนาะ หนึ่งกะลังนะคะ อืม นี่ ชมพู่สดๆเลยจ้ะ นี่เจอแล้วเสียลูกหนึ่งนะคะ อ่า หนึ่งลูกค่ะ นี่ก็สดนะคะ เดี๋ยวบัดนั้นถ้าออกค่อยมาแกะเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่อยมานั่นน้ำกันจ้า จ้าของถึงแล้วเด้อค่ะเด้อน้องแพรว่า จ้าก็มีมะม่วงจ้าชมพู่เนาะค่ะเนาะ มันก็จะมีแผลเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะปาดเอาจ้า เออ จะเลือกมึงเอาจ้า ก็ มีเท่านี้นะคะ ที่น้องแพรว่าส่งมาให้เนาะค่ะเนาะโอ้ยบักม่วงเขียวเสวยน้อยไปแต่อ่อนซ้อนบักม่วงใหญ่นี่ค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะ โอ้ยบ่เอาไว้กินสุกเนาะน้องแพรว่าจ๋า เออพุ่นน่ะบักม่วงใหญ่ว่าซั่น พี่น้องเมืองซอยกันจ้า กับยายติ๋วกับมารีวิวให้เมืองเนาะค่ะเนาะน้องเขาส่งของมาให้กินจ้า ขอบคุญขอบคุณหลายๆขอบคุณพอสุนันท์น้ำเด้อค่ะเด้อขอบคุณน้องฝนที่ห่อชมพู่ให้ยายจ้า ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมน้ำนะคะ จ้าคลิปนี้ยายติ๋วก็ขอลาก่อนเนาะค่ะเนาะขอบใจมากๆจ้า